เก็บภาษีใช่ไหม คือเขาให้เก็บทิ้งเลยแล้วนี่ก็เป็นภาระแถมเราไปเก็บตังค์ใครก็ไม่ได้
เก็บทิ้ง
มันมียุคนึงที่ไปเล่นอะไรกิ๊ก
น่าจะสอง
ต้อง
คือตอนที่สเปคเข้า ไอ จี เราก็เอาสเปคของสามสี่ยี่ห้อนั่นนะครับ คือถามว่าตอน
ของที่เราส่งไปอะค่ะ เราก็จะส่งไปทั้งสเปคทั้งคุณลักษณะที่เรากำหนดไว้ แล้วก็ในส่วนของตัวที่เป็นโครงสร้างไปที่ก็แนบไปให้หมด
เก็บภาษีใช่ไหม
คือเขาให้เก็บทิ้งเลย
เก็บทิ้ง
แล้วนี่ก็เป็นภาระแถมเราไปเก็บตังค์ใครก็ไม่ได้
มันมียุคนึงที่ไปเล่นอะไรกิ๊ก
น่าจะสอง
ต้อง
คือตอนที่สเปคเข้า ไอ จี เราก็เอาสเปคของสามสี่ยี่ห้อนั่นนะครับ คือถามว่าตอน
ของที่เราส่งไปอะค่ะ เราก็จะส่งไปทั้งสเปคทั้งคุณลักษณะที่เรากำหนดไว้ แล้วก็ในส่วนของตัวที่เป็นโครงสร้างไปที่
ลงเวลาก่อนแปดโมง
เดี๋ยวนะพี่นะผมขออนุญาตพี่สวัสดีครับ ขออนุญาต นั่งแป๊บนึงก่อนนะ เดี๋ยว
ที่ฉันตั้งใจ พรุ่งนี้จะเป็นยังไงให้ฉันเลือกเอง แม้ว่าทางจะไกลสุดไกลเหลือเกินฉันก็จะไม่หยุดไขว่คว้าความฝัน แม้ว่าวันนี้จะล้มก็ไม่เป็นไรเพราะ
มีค่าต่อคำว่า ฮักแต่อายฮู้บ่ว่าน้องเป็นคนต้นทุนน้อยมาก แรงพอแค่คำว่ารัก แต่แห้งอกหักบ่มี